สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมนะคะ แนวทางเลขดับเนาะก็จะมีของราชาเลขดับนะคะ แล้วก็มีดับแต้มล่างของรามอินทราด้วย แล้วก็ยังมีดับสามตัวตรงของญลีนะคะ หรือหญิงลีเนาะ แล้วก็ยังมีแนวทางเลขเด็ดค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแนวทางของอาจารย์พี ภาพปริศนา หมาน้อยคอยรัก นกนำโชค แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันเนาะว่าจะมีสำนักอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูแนวทางเลขดับกันก่อนนะคะ สำนักแรกดับขาดล่างของญาณทิพย์ แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้ดับมาเลขสองก็ถือว่าผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับขาดล่างของญาณทิพย์ให้เลขเจ็ดนะคะ ส่วนดับบนแอดก็ได้อัปโหลดไปแล้วเนาะ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็ลองหาแคปเก็บเป็นข้อมูลได้นะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากดับขาดล่างญาณทิพย์ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ดับล่างอินทรเทวนคร แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลขสี่มาก็ถือว่าผ่านนะคะ ดับอินทรเทวนครค่ะ แนวทางงวดนี้ก็ให้เลขเดิมเลยคือเลขสี่นะคะ ขอบคุณของอินทรเทวนครด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ ดับสองตัวบนตรงๆของแอดมาลีนะคะ อันนี้ก็ข้อมูลค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็ลองเซฟแคปเก็บเป็นข้อมูลได้นะคะ ก็แอดอาจจะไม่ได้อธิบายทั้งหมดเนาะ เดี๋ยวคลิปมันจะค่อนข้างยาวเกินไป ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากดับสองตัวบนตรงๆนะคะของแอดมาลีด้วย ต่อมาค่ะ ราชาเลขดับ แนวทางงวดที่แล้วของเขาดับบนก็ตัวเจาะก็ถือว่าผ่านนะคะ ส่วนตัวเจาะเลขดับล่างก็ถือว่าผ่านเช่นเดียวกันเลย ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ เรามาตามกันต่อเลย ราชาเลขดับเรามาดูเจาะดับบนกันก่อน ของเขาก็จะให้ เจ็ดสอง หกสาม ห้าสี่ แปดหนึ่ง เก้าศูนย์ สี่ห้า ศูนย์เก้า หนึ่งแปด สองเจ็ด แล้วก็สามหกนะคะ ส่วนดับล่างค่ะ ตัวเจาะก็จะให้ หนึ่งแปด เก้าห้า สามหนึ่ง เจ็ดสอง ห้าสี่ ห้าเก้า เจ็ดเจ็ด เก้าศูนย์ หนึ่งสาม แล้วก็สามหกนะคะ ก็อันนี้เป็นข้อมูลของราชาเลขดับเนาะ ไม่รู้ว่ามี เอฟ ซี ท่านใดตามหาอยู่หรือเปล่า แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ เลขดับสามตัวตรงๆของบายหญิงลีนะคะ อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขา ก็ถือว่าผ่านนะคะ ตัวเจาะเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ แอดนำมาฝากแล้ว เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบนะคะ ก็ลองเซฟแคปเก็บเป็นข้อมูลได้ สำหรับดับสามตัวตรงของหญิงลีนะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ ดับแต้มล่างของรามอินทรา แนวทางงวดที่แล้วของเขานะคะ ก็ถือว่าผ่านเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้ ดับแต้มรวมล่างของเขา ก็ให้เลขสี่ เลขห้านะคะ สถิติของเขาก็ค่อนข้างผ่านหลายงวดเลยนะคะ อันนี้เห็น เอฟ ซี ถามหามาแอดก็หามาแบ่งปันกันให้แล้วเนาะ ส่วนต่อมาค่ะ จะเป็นเด่นล่างของรามอินทรา แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้มาสี่ตัวนะคะ ก็เข้าไปเนาะ สถิติของเขาก็ค่อนข้างเข้าดีเดินดีเลยนะคะ แนวทางงวดนี้ค่ะ เด่นล่างนะคะ ของรามอินทราให้มาสี่ตัวก็จะมีเลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสาม แล้วก็เลขสี่นะคะ ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้ยังจะเข้าดีเดินดีต่อไหม ลองเอาไปเทียบชนกับสำนักอื่นๆก็ได้นะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากเด่นล่างรามอินทราด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ แล้วแต่ดวง อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขา ก็พิกัดเลขล่างนะคะ ก็เข้าไปเนาะสำหรับเลขหนึ่งแปด ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ แล้วแต่ดวงเลขล่างของเขานะคะ ก็เลขเด่นให้เลขหกกับเลขห้า ตัวเจาะก็จะมีห้าหนึ่ง ศูนย์สอง หกสาม เก้าสี่ ห้าสี่ ศูนย์สาม หกสอง แล้วก็เก้าหนึ่งนะคะ ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้ยังจะเข้าดีเดินดีต่อไหมเนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของนกนำโชค อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขานะคะ ก็พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรเนาะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้เลขสองตัวของนกนำโชคค่ะ ก็จะให้ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าห้า หกสาม หกสี่ เจาะเลขสามตัวก็จะมี หนึ่งหนึ่งเก้า ศูนย์เก้าห้า แล้วก็ สามหกสี่ นะคะ ก็ใครที่ชื่นชอบของนกนำโชคอยู่เนาะ ก็ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลได้นะคะ ตัวเลขของเขาก็ไม่เยอะเลย ขอบคุณข้อมูลดีๆจากนกนำโชคด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของอาจารย์เชิญมีพรหมนะคะ อ่า อันนี้ถ้าแอดเรียกผิดไปก็ขอประทานโทษด้วยนะคะ พิกัดเลขล่างของเขาค่ะ แนวทางงวดนี้ก็จะให้ ห้าแปด หกแปด เจ็ดแปด แปดแปด เก้าหนึ่ง เก้าหก เก้าแปด แปดหนึ่ง แปดหก เจ็ดหก เจ็ดหนึ่ง หกหนึ่ง หกหก ห้าหนึ่ง แล้วก็ห้าหกนะคะ ก็อันนี้ไม่รู้นะคะว่ามี เอฟ ซี ท่านใดตามหาอยู่หรือเปล่า พอเจอก็เลยนำมาแบ่งปันกันให้เนาะ ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของหมาน้อยคอยรัก แนวทางงวดนี้ค่ะ เลขสามตัวบนของเขาก็จะให้ เก้าเก้าหนึ่ง เก้าเก้าสอง เก้าเก้าสาม ชุดสรุปบนล่างสองตัวก็คือ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม ตัวที่เขาชอบมากๆนะคะ ก็คือ เก้าหนึ่ง เนาะ ก็ เอฟ ซี ท่านใดตามหาอยู่ก็ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลได้นะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากหมาน้อยคอยรักด้วยค่ะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของเวียงพิง แนวทางงวดนี้เจาะเลขสองตัวของเขาค่ะ จะให้ หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ สามศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ เก้าศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สองสาม แล้วก็สองแปดนะคะ ก็อันนี้เป็นในส่วนของเขาเรียกว่าเลขล่างนะคะ ของเวียงพิงเนาะ ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากเวียงพิงด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของ @หมี แนวทางงวดนี้ค่ะเลขเด่นของเขาให้เลขศูนย์นะคะ เจาะเลขสองตัวของเขาก็จะให้ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ สอง สี่ นะคะ ส่วนเจาะเลขข้อมูลสามตัวก็จะให้ หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็ หนึ่ง สอง สี่ นะคะ ส่วนตัวกันก็คือ ศูนย์ สาม เนาะ ของ @หมีอันนี้ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ขอบคุณผลงานดีๆจาก @หมีด้วยค่ะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของอาจารย์พี แนวทางงวดนี้ค่ะ ชุดสรุปบนล่าง เรามาดูสรุปเลขบนกันก่อน ของเขาก็จะให้ แปด สอง แปด สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ชุดสรุปเลขล่างก็จะให้ ศูนย์ แปด สาม แปด ห้า แปด เจ็ด แปด นะคะ ก็อันนี้ลองดูค่ะ ของอาจารย์พีตัวเลขก็ไม่เยอะเลยเนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของภาพปริศนานะคะ ก็ที่ เอฟ ซี ถามหามาเนาะ อันนี้แอดก็หามาฝากแล้วนะคะ ก็ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลได้นะคะ ตัวเลขอาจจะเยอะนิดนึงเนาะ ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากภาพปริศนาด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้เนาะ ก็ต้องการหาข้อมูลสำนักไหนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเลขดับของกระบี่มือหนึ่งเนาะ หรือเลขดับสำนักอื่นๆ แอดก็หามาแบ่งปันให้อยู่นะคะ เดี๋ยวถ้าเจอแล้วจะรีบนำแบ่งปันกันเลย ส่วนคลิปนี้แอดก็ลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ